ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้วันนี้นี่คือดวงของคุณวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะ และคุณก็เลือกไพ่หนึ่งใบว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะสำหรับวันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบและไพ่ที่คุณเลือกหนึ่งใบนั้นเป็นดวงของคุณในวันนี้นะ มาดูกันว่าไพ่จะส่งพลังงานอะไรถึงคุณและไพ่อยากจะบอกจะเตือนอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านะคะเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ ตอนนี้มาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ขึ้นบอกว่า Page of the Cup นะคะ ช่วงนี้นะ Page of the Cup นะคะ เป็นไพ่เด็กนะคะถ้วยแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีหน้าที่การงานที่ดี ช่วงนี้ความรักระวังมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาชอบนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะได้ของขวัญได้อะไรจากคนรักคนที่คุณชอบด้วย มีของขวัญมีของเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีลูกน้องบริวารหรือเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่า ถือว่าเกื้อหนุนคุณดีเลยทีเดียว มีเรื่องที่ดีเข้ามาสำหรับคุณโดยเฉพาะเรื่องการงานแล้วก็ความรักนะคะ แล้วก็การงานเนี่ยสอบหรือรอคอยอะไรคำตอบอยู่จะได้รับข่าวดีสอบผ่านฉลุยรอคำตอบอะไรจะได้รับข่าวดีเรื่องงานดีต่อใจสำหรับคุณนะคะไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี ถ้าคุณชอบและถูกใจพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับไว้นะ ถ้าไม่ชอบพิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะสำหรับใบที่สองมาดูกันเลยคนเลือกไพ่ใบที่สองนะคะไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรกับคุณบ้างนะคะไพ่ขึ้นไพ่หกถ้วยนี่หกถ้วยแปลว่าช่วงนี้นะคะ วันนี้คุณจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวเรื่องการงานอีกละความรักอีกละไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักเนี่ยถ้าวันนี้มันมีความรู้สึกว่าต้องคุยต้องเดทต้องเจอใครหรือวันนี้ต้องเจอแฟนมันความรักหรือความรู้สึกในวันนี้มันดีต่อใจมากมันรู้สึกดีมากๆเลยแล้วก็ความรักของคุณเนี่ยมันแบบมีความรู้สึกว่าเขาดูเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษเขาให้ความสำคัญคุณเป็นพิเศษในวันนี้แล้วก็อาจจะได้แบบใช้เวลาร่วมกันทานข้าวเย็นหรือไปไหนร่วมกันในวันนี้นะดูสิไพ่กอดความอบอุ่นนะวันนี้แต่แล้วก็เป็นเกี่ยวเรื่องงานก็คือแบบหัวหน้างานหรือคนที่แบบทำงานร่วมกับคุณแบบดีต่อใจช่วยเหลือเกื้อหนุนกันเป็นพิเศษเลยมีน้ำใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากนะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีถ้าดีแล้วคุณอยากรับมันไว้พิมพ์ว่ารับไว้ถ้าคุณไม่รับมันนะพิมพ์ว่าผ่านไปนะคะ ค่ะตอนนี้มาดูไพ่ใบที่สามกันเลยใบสุดท้ายไพ่ใบที่สามขึ้นไพ่ judgment นะ judgment หมายถึงข่าวการสื่อสารข่าวข่าวสารนะ judgment แปลว่าวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากเอ่อที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวเรื่องความรักความรักเนี่ยทะเลาะกันจะได้ข่าวดีจะส่งข้อความมาง้อการงานรอข่าวอยู่จะได้งานการเงินรอข่าวยื่นเรื่องทำธุรกรรมวันนี้จะได้ข่าวดีเรื่องเงิน นะคะหรืองานหรือรออะไรคือเป็นข่าวดีเป็นข่าวสารที่คุณจะได้รับแล้วมันรู้สึกได้รับแล้วมันดีใจมันดีต่อใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนาในวันนี้มันจะเป็นข่าวดีที่ดีกับคุณนะคะสำหรับพลังงานไพ่ใบนี้ก็เป็นพลังงานที่มันแบบเป็นข่าวดีและดีต่อใจแล้วมันว้าวมากนะคะก็ถ้ารับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะค่ะโอเคก็จบสามใบนี้สำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนรักชอบพี่หมอน้ำหวานกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดี